นี่คือถนน เข้าวัดด่านดูนะครับ หลังจากที่รถ แมคโครมาปรับปรุงยังไม่แล้วเสร็จนะครับ จากที่พื้นที่คับแคบเดิมทีตรงนี้เป็นบ่อ บ่อปลาแล้วก็ปลูกผักกระเฉดน้ำนะครับ ตอนนี้รถแมคโครจอดซ่อมอยู่ที่บนวัดก่อนที่ จะออกมาข้างนอกเมื่อสักครู่นี้นะครับตอนนี้ขากลับ ก็เลย ถือโอกาส ถ่ายภาพให้เห็นนะครับ ถ่ายวิดีโอให้เห็นว่า บริเวณที่กำลังปรับปรุงอยู่นี้เป็นยังไงบ้างแล้วนะครับ โขดหินโอ้ โขดหินแต่ละก้อนเบลเลอร์บาร่าเลยครับมีหน้ารถแมคโครถึงได้มือตักนั้นฉีกเลยนะครับยังไม่แล้วเสร็จนะครับ หลังจากที่รถซ่อมเสร็จก็จะมาดำเนินเดินการต่อ แล้วก็บริเวณนี้นะครับก็จะมี การถมคลองด้านหน้านั้นนะครับนี่ที่เห็นท่ออยู่นะครับ ถมคลอง แล้วก็ปรับปรุงใหม่แล้วก็ลามไปถึง ลานที่จะสร้าง เป็นที่จอดรถไว้สำหรับรองรับญาติธรรมที่จะมาทำบุญในรอบต่อๆไปนะครับ นี่กลับเข้ามาแล้วนะครับ บรรยากาศตอนเย็นๆเมื่อคืนฝนตกหนักมากนะครับ ตกตั้งแต่สามทุ่ม หนักๆเลยยาวๆไปเลยถึงสี่ทุ่มนิดๆนะครับ น้ำไหล ลงจากเขา แล้วก็ลงด้านข้างกุฏิก็ เสียงดังซ่าสนั่น ก็เป็นบรรยากาศที่ ชุ่มฉ่ำ นะครับป่าไม้จากที่แห้งแล้งเมื่อตอนงานบวงสรวงตอนนี้ก็เขียวขจีขึ้นมากแล้วนะครับ รถแมคโครยังซ่อมไม่เสร็จนะครับ ช่างกำลังเชื่อมอยู่นะครับ คิดว่าซ่อมเสร็จแล้วก็น่าจะ ดำเนินการต่อในวันรุ่งขึ้นนะครับ